มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ ข่าวพักเที่ยงวันนี้ ภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดบรรยายพิเศษชี้ทางสารคดีเชิงข่าว พร้อมทั้งเชิญผู้เชี่ยวชาญมาปูพื้นฐานสื่อวิทยุกระจายเสียง อดีตผู้บัญชาการทหารบก พลเอกอุดมเดช สีตบุตร มอบรางวัลคนกล้าคืนถิ่นครั้งที่ 1
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ข่าวพักเที่ยง ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2558 กับดิฉัน อินทุอร ชาวบ้านเกาะ รับหน้าที่ดำเนินรายการ คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดสัมมนารวมพลคนทำหนัง ภายใต้ชื่องาน ชุมนุมชาวล็อก นายกฤษดา แก้วมณี ผู้กำกับฝ่ายเทคนิคและเชี่ยวชาญด้านการปรับแก้สีในงานภาพยนตร์ บริษัทวันคูโปรดักชั่นจำกัด กล่าวถึงผลตอบรับของการจัดสัมมนาในครั้งนี้ว่า ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ลองทำการผลิตภาพยนตร์ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาเนื้อหาหรือเพิ่มคุณค่าให้กับผลงานมากกว่าเดิม นอกจากนี้การผลิตภาพยนตร์จะมีการบรรยายระหว่างถ่ายทำโดยทีมงานมืออาชีพ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ พร้อมสาธิตวิธีการถ่ายภาพยนตร์ ในระบบ Logarithmic Scale และสาธิตกระบวนการ Post Production Workflow เสริมเทคนิคเรื่องการปรับแก้สีให้เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานยังจะได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการล็อกไฟล์ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับงานของตนเอง การจัดงานในครั้งนี้เป็นกิจกรรมสัมมนาที่มีประโยชน์ต่อนักศึกษา และผู้ที่สนใจในการทำภาพยนตร์เป็นอย่างมาก และยังเป็นการเปิดโอกาสให้รู้จักกับผู้มีประสบการณ์ด้านการทำโปรดักชันจากค่ายต่างๆ ข่าวต่อมา มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดงานลดราคาสินค้า Imagine Hub เพื่อกระตุ้นยอดขายและสนับสนุนสินค้าฝีมือของนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ นางสาววิสาขา พจน์ประกรณ์ เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องกราฟิก และออกแบบสินค้าของ Imagine Hub กล่าวถึงที่มาของแบรนด์ Imagine ว่า ถือเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ในการนำวิชาการมาปรับใช้ในทางปฏิบัติ ตามแนวคิดของนายเพชร โอสถานุเคราะห์ อธิการบดีและประธานคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ต้องการสร้างแบรนด์ขึ้นมา เพื่อให้นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์นำเสนอแนวคิดหรือส่งผลงานเข้ามา ตลอดจนผลิตสินค้าออกมาจำหน่าย และสามารถพัฒนาไปเป็นธุรกิจได้จริง เช่น เสื้อยืด กระเป๋า เครื่องเขียน ปัจจุบันสินค้าที่วางขายอยู่ภายในร้าน Imagine Hub คือสินค้าโลโก้มหาวิทยาลัย หรือ BU Item ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อศิษย์เก่าขออภัยค่ะ ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อศิษย์เก่าและนักศึกษาปัจจุบัน ขณะที่หลายฝ่ายมีความกังวลในเรื่องของผลกำไร ซึ่งเรื่องของผลกำไร ทางผู้จัดไม่ได้เน้น แต่มองไปที่ผลงานของนักศึกษาเป็นหลัก และกำไรที่ได้นั้นจะนำไปเป็นเงินหมุนเวียน เพื่อใช้ในสินค้าและผลิตภัณฑ์ตัวต่อต่อไป การลดราคาของ Imagine Hub ในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับที่ดี ในภาพรวมสินค้ามีความหลากหลาย จึงได้รับความสนใจจากนักศึกษา เข้าเลือกซื้ออย่างต่อเนื่อง นอกจากจะประสบความสำเร็จในด้านผลกำไรแล้ว การจัดงานครั้งนี้ยังเป็นการกระจายสินค้าของ Imagine Hub ออกไปให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกด้วย พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมารับฟังข่าวที่น่าสนใจค่ะ
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
ต้อนรับวันใหม่ด้วยข่าวข้นรับอรุณ ธุรกิจติดดาว รออัพนิว วิกฤตเศรษฐกิจไทย ข่าวพักเที่ยง รอบรู้อาเซียน มองผ่านจอ พี่สอนน้อง รอบเย็นเป็นข่าว และรายการวิทยุคุณภาพอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อคุณผู้ฟังที่นี่ CJR News Network
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 กับข่าวพักเที่ยงค่ะ เจ้าเย็นหรือนายมงคลทศไกร นักเตะทีมชาติไทย นักศึกษาหน้าใหม่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เข้ารับทุนนักกีฬาในงานพิธีมอบทุนการศึกษา พร้อมเผยถึงทีเด็ดลูกยิงตีเสมอทีมชาติอิรัก ที่เรียกเสียงกระหึ่มลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน ติดตามรายงานจากคุณวิภาวรรณ กาศหาญ
นายมงคล ทศไกร นักฟุตบอลทีมชาติไทย ได้เข้ามาศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งเป็นนักเรียนทุนนักกีฬา ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมงานพิธีมอบทุนการศึกษาว่า ลูกยิงตีเสมอทีมชาติอิรัก 2-2 ที่เรียกเสียงกระหึ่มลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน ทำให้เป็นที่รู้จักและยอมรับมากขึ้นนอกจากนี้ยังกล่าวชื่นชมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองว่าโค้ชซิโก้ได้เข้ามาปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยได้อย่างถูกทางในเรื่องของแท็กติกให้เหมาะสมกับสรีระร่างกายของคนไทย สิ่งที่ทีมชาติไทยกำลังขาดในตอนนี้คือเรื่องของความเก๋าเกมหรือประสบการณ์ในเกมระดับสูงมงคลทศไกรยังบอกอีกว่าเพราะทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องจึงทำให้เกิดกระแสฟุตบอลไทยฟีเวอร์ทำให้คนเข้ามาเชียร์และสนับสนุนทีมชาติไทยมากขึ้น วิภาวรรณ กาศหาญ สำนักข่าว CJR NEWS NETWORK รายงาน
นอกจากนี้นายมงคลยังให้ข้อคิดกับเยาวชนที่สนใจในกีฬาฟุตบอลว่า ตอนนี้กระแสฟุตบอลไทยกำลังเป็นที่สนใจของเยาวชน สำหรับใครที่อยากเป็นนักกีฬาอาชีพขอให้ตั้งใจหมั่นฝึกซ้อมและอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคถึงอยากให้ ขออภัยค่ะ รวมถึงอยากให้รู้จักแบ่งเวลาให้ดีด้วย ต่อมาเป็นข่าว พลเอกอุดมเดช สีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในการมอบรางวัลคนกล้าคืนถิ่นครั้งที่ 1 ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต ติดตามรายงานจากคุณเชษฐสุดาจ้อยสูงเนินค่ะ
พลเอกอุดมเดช สีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก กล่าวให้กำลังใจนักศึกษาในการมอบรางวัลครั้งนี้ว่า ดีใจที่แนวทางของคนกล้าคืนถิ่นนี้ทำให้สังคมกลับมามีความอบอุ่น สิ่งที่นอกเหนือจากการได้รับเงินทองและเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว ค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือมีความสามัคคีต่อกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มาเข้าสู่โครงการคนกล้าคืนถิ่นในปีนี้ สุดท้ายนี้ขอให้กำลังใจกับทุกๆคนที่เข้ามาสู่โครงการ พลเอกอุดมเดชยังบอกอีกว่า นักศึกษาที่มีความสนใจในโครงการคนกล้าคืนถิ่น ว่าคนที่ประกอบอาชีพในเมืองส่วนใหญ่ เป็นคนที่ละทิ้งถิ่นฐานไปประกอบอาชีพ เราต้องการให้คนเหล่านี้กลับมาดูแลพื้นที่ของตนเอง ทำอาชีพเกษตรกรรมต่างๆ ยินดีถ้าโครงการนี้ได้รับความสนใจ หากนักศึกษาที่ยังไม่ได้จบการศึกษา ก็สามารถนำวิชาความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยไม่จำเป็นต้องมาแย่งงานในเมือง เชษฐสุดาจ้อยสูงเนิน จากสำนักข่าว CJR NEWS NETWORK รายงาน
ขณะที่โครงการคนกล้าคืนถิ่น มีส่วนช่วยในการพลิกฟื้นวิกฤตของเกษตรกร ด้วยการสร้างคนกลุ่มรุ่นใหม่ขึ้นมาใส่ใจในการเกษตร และกลับคืนถิ่นฐานของตน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อภาคเกษตรกรรมของประเทศ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรอยู่แบบพึ่งพาตนเองได้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนด้วย ช่วงหน้ากลับมาฟังข่าวภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดบรรยายพิเศษชี้ทางสารคดีเชิงข่าว พร้อมทั้งเชิญผู้เชี่ยวชาญมาปูพื้นฐานสื่อวิทยุกระจายเสียง
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
ก้าวสู่อาเซียน รู้ทันข่าวสาร สร้างสรรค์สังคม ในรอบรู้เรื่องอาเซียน โดยเชษฐสุดา จ้อยสูงเนิน และวิภาวรรณ กาศหาญ
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการข่าวพักเที่ยงเป็นข่าวการศึกษาค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวการบรรยายพิเศษเรื่องกระบวนการทำประเด็นสารคดีและสารคดีเชิงข่าว ให้กับนักศึกษาฝึกงานด้านวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ นายสุชีพ กรรณสูต รองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำภาพยนตร์สารคดี ได้อธิบายถึงกระบวนการทำประเด็นสารคดีและสารคดีเชิงข่าว ให้กับนักศึกษา โดยวิธีการยกตัวอย่างประกอบ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด รวมถึงการลงพื้นที่ การเข้าหาแหล่งข่าว เพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึก ทำให้นักศึกษาเข้าใจหลักการทำงานในเชิงสารคดีมากขึ้น ทั้งได้เสนอแนะเกี่ยวกับภาพรวมของปัญหาในครั้งนี้ว่า นักศึกษาส่วนใหญ่มีกระบวนการคิดประเด็นสารคดีที่ไม่ครอบคลุม ขาดความชัดเจน และไม่ควรอ้างอิงจากเอกสารหรือวิทยานิพนธ์เท่านั้น แต่ควรลงพื้นที่จริงซ้ำๆ เพื่อทำให้ประเด็นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น การบรรยายในครั้งนี้จะทำให้นักศึกษามีกระบวนการคิด และการนำเสนองานสารคดีในรูปแบบใหม่ เพื่อเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของตนเอง ในการผลิตผลงานที่มีคุณภาพภายใต้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ต่อมาเป็นข่าวภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดการบรรยายพิเศษในหัวข้อ การผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำรายการวิทยุกระจายเสียงอย่างสร้างสรรค์ นางสาวพัชราภรณ์ ชมกลิ่น นักจัดรายการวิทยุชื่อดัง 96.5 FM ได้อธิบายถึงลักษณะการจัดรายการวิทยุกระจายเสียงอย่างหลากหลาย เช่น เทคนิคการผลิตสารคดีข่าววิทยุกระจายเสียง และอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างการทำข่าวและสารคดีเชิงข่าว รวมทั้งในช่วงสุดท้าย ได้อธิบายถึงวิธีการจัดรายการประเภท Hard Talk ว่า แตกต่างจากการจัดรายการประเภทอื่นอย่างไร นางสาวพัชราภรณ์ยังกล่าวต่ออีกว่า การเปลี่ยนแปลงของสื่อวิทยุกระจายเสียงในยุคปัจจุบัน วิทยุเป็นสื่อที่เข้าถึงผู้ฟังได้ง่าย และเชื่อว่ายังมีผู้ฟังที่ยังคงฟังวิทยุอยู่ เพราะเทคโนโลยีถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้สื่อวิทยุมีรูปแบบที่หลากหลาย และช่องทางในการรับสารของผู้ฟังจึงมีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของผู้ผลิตสื่อต้องรู้ว่าผู้รับสารอยากได้อะไร และปรับเนื้อหาสาระให้มีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ฟัง การบรรยายในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษา ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานจริง และคาดหวังว่านักศึกษาจะนำเอาความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในห้องเรียน และต่อยอดจนเป็นวิชาชีพทางด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงได้ในอนาคต ข่าวต่อมาเป็นข่าวรายวิชา CJR 302 Broadcast News Technique จัดรายการ ขออภัยค่ะ จัดบรรยายพิเศษเรื่องการสร้างสรรค์ภาพถ่าย ให้กับนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทฤษฎีเบื้องต้นและเทคนิคในการถ่ายภาพ นายอัษฎาวุฒิ ซาลัม ช่างภาพอิสระ อดีตบรรณาธิการฝ่ายภาพถ่ายของนิตยสาร Image ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว และบรรณาธิการภาพนิตยสารท่องเที่ยววยักษ์ ได้อธิบายถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากการทำงานที่ผ่านการเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายภาพจากหลายสถาบัน โดยการบรรยายในครั้งนี้ ได้แนะนำถึงกระบวนการคิดองค์ประกอบภาพ เพื่อการสื่อความหมายและการตีความอย่างสร้างสรรค์ จากภาพถ่ายทางวารสารศาสตร์ รวมถึงจรรยาบรรณของสื่อที่ช่างภาพควรคำนึงถึง และให้ความสำคัญ นอกจากนี้ นายอัษฎาวุฒิยังอธิบายต่ออีกว่า การถ่ายภาพทางวารสารศาสตร์มีหลายประเภท เช่น การถ่ายภาพข่าว เป็นภาพเหตุการณ์ เน้นไปที่ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ใช้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่อง และสามารถสื่อความหมายจบในภาพเดียว ซึ่งแตกต่างจากภาพสารคดีที่เป็นการเล่าเรื่องอย่างต่อเนื่อง และใช้เวลามากกว่า เทคนิคการถ่ายภาพสารคดีต้องเป็นภาพชุด แต่สิ่งเดียวที่ไม่แตกต่างกันคือ เนื้อหาที่นำเสนอ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หากนักศึกษาทำงานในสายอาชีพนี้ต้องคำนึงถึงเรื่องจรรยาบรรณในการทำงานข่าว ว่าในบางเหตุการณ์ที่สื่อต้องคลุกคลีอยู่กับแหล่งข่าว อาจทำให้มุมมองหรือการนำเสนอถูกมองแค่ด้านเดียว ขณะเดียวกันต้องมองลึกถึงความจริงในการนำเสนอผ่านสื่อด้วย พบกันใหม่ในรายการข่าวพักเที่ยงกับดิฉัน อินทุอรชาวบ้านเกาะ สวัสดีค่ะ